นะครับผมหลังจากเมื่อวานเขาขึ้นของนะครับมื้อนี้กะนะครับ ผม มาติดตั้งถึงทินถึงหน้าบ้านนะครับ ของ FC เขาเลยนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมานะครับ ผมแลนเลาะๆห้องเก่าเบิดนะครับ อันนี้ก็บ่ไกลจากกาฬสินธุ์นะครับ บ่ไกลจากร้อยเอ็ดนะครับแถวๆหนองพอกนะครับโพนทองนะครับเด้อเพิ่นอยู่ยโสพี่น้องอันนี้ก็ที่มาติดอยู่ ของนะครับ51แรงยันมานะครับ ผมแม่นอยู่นะครับพี่น้องเบิ่งโครงสร้างนะครับ รอบนี้เอาขึ้นมา6เครื่องนะ ครับตัวนี้ในพายเบิ่งอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ปิอัพใต้3เครื่อง นะครับ รอบไอ้ คันที่2ที่3ก็ที่อยู่หม่องเดียวกันเลยนะครับเป็นอิสกิ54แรงกับ คูตา50แรงนะครับ ผมตัวนี้ มันที่มาแบบนี้เลยนะพี่น้องเห็นปะ นี่นะครับให้เบิ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาอยู่ยโสธรนะครับผม ยโสธรนะครับ กำลังเตรียมของแต่เช้านะครับ มาหอดตาประมาณ พุ่นละครับตีสอง ตีสองนั่นก็นอนอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยครับจอดรถนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดแต่เช้าเลยนะครับ พอดีมันบ่มีปั๊มนะครับอยู่ ใกล้ๆเขาก็เลยนอนอยู่ นี่แหละหน้าบ้านลูกค้าเลยครับตื่นเช้ามากำลังหน้าล้างตา นะครับ นี่ พอเรากำลังไป ซื้อกาแฟมาอีกกินอยู่นะครับตื่นแต่เช้า มันจังสิดีดไปทันว่า นี่ก็เป็นแมนยูนะครับตัวนี้ ก็ติดให้พี่น้องในทุรุ่นนะครับตัวนี้กำลังขนขาดที่เป็นของ ลานมันอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ อันนี้มันจะเป็นคันที่หานะครับที่คันที่หาอยู่อุบลราชธานี ขาดมันนะครับเอาใกล้นั่นมันต่อบ่ใกล้ขึ้นถึงหัน ตัวนี้จะเป็นคาดนะครับผม ตัวนี้ คาดมันนะครับ แล้วก็เป็นโค้ง รถอันนี้ยันมาเพิ่นเอาสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ นี่ครับคาดดีๆเลยนะครับคาดเพียงแข็งเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้คาดเฮ็ดให้อย่างดีนะครับ ถ้าผู้ใดมีร้านมันก็สั่งเขาได้นะครับ เขาก็สิเอาไปให้ติดให้ถึงหน้าบ้านคือเก่า ความยาวนะครับหลายกว่า4 เมตรก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นบอกว่าวัดจากหน้ารถเอา3 เมตร 80นะครับผม นะครับโอเคให้พี่น้องเขาให้ผู้ผมเฮ็ดงานก่อนตั้งมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับน้อยๆก็เรียบร้อยนะครับ ยันมาหาที่เบ็ดแรงนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองมันบ่พ่อนี่ อำเภอเมืองบ้านหยังนี่ บ้านคำแดงนะครับผมบ้านคำแดงอำเภอเมืองนะครับผม จังหวัดยโสธรนะครับ เสร็จจากนี้เขาก็จะไป อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับติด2คันรวดเลยนะครับอยู่บ้านเนี่ยครับหมู่บ้านเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังนะครับติดสติกเกอร์นะครับ นี่สะท้อนแสงให้ จักรอบ่รอล่ะครับเบิ่งเอารถพี่น้องเด้อ <laughs> คนติดน่ะรอแม่นบ่มันแม่นบ่อีพอ นี่ก็ถอดออกได้นะครับโอ้นี่ได้4 อันตัวนี้ โอ้ถึกปรับแล้วอีพอประเทศนี้ได้ฮอด4 อันได้หลายกว่าหมู่เนาะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมช่องทางการติดตามผลงานเราก็มีให้เบิ่งนะครับเด้อนี่ครับ เบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับผม กระบอกสีเหลืองคือเก่านะครับเหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคย นะครับผม นี่ครับ การเดินสายเรียบร้อยนะครับผมนี่เบิ่งเอานะครับผม นี่ครับการเดินสายเรียบร้อย สวยงามนะครับเฮ็ดเป็นแคม รัดให้พี่น้องอย่างดีนะครับ ตัวโยก control ก็ใกล้มือนะครับตัวดึงปลดกะใกล้มือดึงสะดวกสบายนะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่แหละ ของเฮานะครับผมเฮาเฮ็ดให้สวยงามแข็งแรง กระทัดรัดลงตัวนะครับบ่แม่นเฮ็ดเทอะทะ ยาวโพดใหญ่โพดนะครับผมเฮาเฮ็ดให้มันพอดีพอดามพอดีนะครับผม นี่พอแล้วกับเบิ่งตัวอย่างจากไสพ่อ เฮาเบิ่งตัวอย่างมาจากไสก็
เบิ่งอยู่อันนี่แม่มันน้องตูนี่นะ
บ้านของตูที่
กระท่อมมันเปียก
ผมติดมาบาง หลังปีใหม่หรอวะแม่นบ่
ว่าในพ่อปีหรอ
บ่ทันพอปีนะครับ
วางมันเดือนสี่
บางมันเดือน4นะครับหาลังเจ้าก็แล่นรถเอาลงไปทางให้บ้านอยู่อูติดให้ก็มีนะครับเทียดนี่ นี่ครับยันมานะครับเดี๋ยวผู้ใดมีรุ่นนี้นะครับเฮาติดให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับรุ่นนี้นะครับแมนยู51แรงนะครับผมรุ่นนี้เลยนะครับ กะนี่แหละเดี๋ยวจะยกให้เบิ้งพี่น้องเด้อ หันมาทางนี้นะครับหันมาทางนี้ ทอกับบ่ติดนะครับเด้อทอ ฮะ แล้วแต่ไปเลย นั่นแหละ <laughs> นี่ครับ การมองเห็นเขาก็ตั้งให้เห็น บ่ได้บังตานะครับ ตัวนี้ อ้าวยกหน่อยยกหาง นะครับ ใบดันใบดัน ถอย ยกล้อ ไปไปถอย ครับเลยไปยกเบิ้งให้เบิ้งนะครับเด้อ เลยหลังคาคอกเก็บรถนะครับพี่น้อง นะครับ จังหวะวางกับพอดีนะครับ ไปเลยไปเลยแล่นเข้าไปเลย คุณเข้าไปใกล้จอรถมันเลยหลังคาอยู่แล้ว เข้าไปอีก นะครับ เลยหลังคาโคตรๆเลยนะครับ นะครับประมาณ3 เมตรได้นะครับเลยหลังคา มามันเลยอยู่แล้วมันหนีผ่าได้สบายเบิดอยู่แล้วล่ะ นะครับก็ร้องนะครับผมร้องให้เบิ้งนะครับ ใบดันใบดัน ก็บอกใบดันปกติบ่ เอาดันดินดันดิน นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นต่อไปผมปรับให้ไหมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อปรับตามใจพี่น้องนะครับเอาออกอีกแค่ฟังละ5 เซนนะครับงานะครับ ผมปรับให้ไหมอีกแล้วนะครับ การยกกระสูงนะครับผม นี่แหละ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยคือเก่านะครับเด้อ ตัวนี้ นะครับยกสูงสะใจไปเลยนะครับผม นี่ครับ นะครับผมเอาวางดูสุดยืนวางลงดู โอเคนะครับจังหวะเกาะกับพอดีนะครับผม บ่ต่ำบ่สูงจนเกินไปนะครับผม แล้วก็ยกให้มันได้หนีผ่าได้พร้อมครับการตั้งกระบอกต้องหนีผ่าได้พร้อมนะครับเด้อ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผมปทุมราชกันต่อเลยนะครับ2คัน อิสกิกับ L5018 นะครับผม สีส้มทั้ง2คันเลยนะครับผมโอเคครับไปพ่อกันเลยนะครับ